พาสองสาวมาเที่ยวรักดอก ป๋อมแป๋มพูดสิรักดอก
รักดอก
อ่ะอุ๋มอิ๋มพูดสิรักดอก
รักดอก
พูดมาก <laughs> พูดชัดมาก เดี๋ยวไปต่อกันเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดหนึ่ง ในป่า มีดอกไม้ด้วย มีต้นไม้สวย มีต้นไม้เขียวๆเนาะนี่เยอะแยะเลย มีเพลงบลูส์ให้เราฟังด้วย
สุดยอด
นี่มันก็เหมือน อาบน้ำกลางทุ่งนะครับ เป็นดอกหญ้าดอกอะไรก็ไม่รู้อะ ป๋อมแป๋มมุ้งหมิมมองกล้องหน่อย เดี๋ยวเราไปกันต่อจ้ะ ตอนนี้เราเดินบนทางเดิน บนสะพานไม้ไผ่ ข้างหน้านี่มีดอกอะไรไม่รู้ นะครับ ดอกสีฟ้าๆน้ำเงินม่วงๆ เราไปดูกันลูกไป เดินตามพ่อมาระวังนะลูกนี่เป็นทางลงระวัง อุ้ยมีซุ้มด้วยอ่ะ มีซุ้มด้วยเดี๋ยวให้ป๋อมแปมกับอุ๋มอิ๋มไปนั่งในซุ้มแป๊บหนึ่ง ซุ้มนี่สวยมาก อ้าวเย่นะลูกเย่ <laughs> ที่นี่คือรักดอกนะฮะ รักดอกคลองสามวาแถวบ้านเรา เพิ่งเคยมาว่าจะมาหลายทีละ สวยมาก แล้วนี่คุณแม่ ก็พาลูกสองคน เดินมาสะพานไม้ไผ่นะครับ เดินไปเรื่อย ไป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 ไม่ต้องกลัว ข้างซ้ายมีดงดอกไม้สีส้มจะไปไหม
ไปดูหน่อยปะดู ถ่ายตรงสะพานก็พอ
ฮะ ไปดงดอกไม้สีส้มเข้าไปดูหน่อย
อยู่ตรงกลางนะถ่ายรูป
ตอนนี้เป็นดงดอกไม้สีส้มสีเหลือง
มาค่ะ
เดินเข้าไปข้างในเลยลูกไป
เดินไปเลยเดินไปเลย
เดินไปเลยไม่ต้องกลัว สวยๆนะลูก อ๋อมันไม่ใช่ดอกไม้นะมันเป็นใบ เป็นใบสวย นี่ลูกไปยืนตรงนี้ลูกพ่อเห็นแล้วไป มุมนี้สวยดีแต่ยืนเหมือนถ่ายรูปติดบัตรเลย <laughs> ป๋อมแป๋มชอบไหมลูก
ชอบ
อุ๋มอิ๋มชอบไหม
ชอบ
เดี๋ยวไปกันต่อจ้า ตรงนี้ เหมือนเขาพยายามทำให้มันเป็น ซุ้มหินเนาะ ก้อนหิน ฮะ จริงๆไม่ใช่ของจริงครับไม่ใช่ของจริงทั้งหมดแหละ แต่สวยสวย มาตามพ่อมาก็ได้มาดูข้างในเนี่ยลูก นี่ สวย นี่ครับ เดี๋ยวขอไปดูใกล้ๆหน่อยนะครับ เหมือนใช้ผ้าแล้วเอาซีเมนต์ เอาปูนมา มันจะดูคล้ายๆกับ หินงอกหินย้อยอะไรแต่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง นะครับดูครับ
ยังไม่
ในอีกที่หนึ่ง สวยครับสวย เดี๋ยวถ่ายดูข้างบน ดอกไม้สีขาวสีม่วงสีชมพูผสมกัน
คุณมานั่งข้างบน
นะครับ
นั่งไหมเดี๋ยวพี่ลอง
เหมาะกับการถ่ายภาพครอบครัวหรือพรีเวดดิ้งอะไรแบบนี้มาก
อ่ะแค่นี้พอ
ลูกไม่ต้องปีนลูกไม่ต้องปีน
แค่นี้พอ หันหน้า
หันหน้ามาหาพ่อ
ยืนสองคนพอ
ชูสองนิ้วดิชูสองนิ้วเย้
เย้
เย้
สวย
สวยนะเนี่ย
อ่ะลงมา
ลงมาลูกลงมา
เป็นเจ้าหญิงเลย
เหมาะกับชุดป๋อมแป๋มมุ้มอิ๋มเลยเนี่ยเหมาะเลย
เราเลือกชุดนี้
รอบๆนี้ก็น่าจะเป็นร้านอาหารนะครับ อาหารแล้วก็นี่ <coughs> ก็เป็นมุมที่นั่ง
เลยค่ะไปเที่ยวเชียงราย
โอ้โห และที่เราเห็นนี่คือไม้พาเลทครับไม้พาเลทธรรมดานี่แหละ
นั่งระวังตะปูนะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ต้องระวังตะปูด้วยลูก
ต้องระวังตะปูนะ แต่นั่งเก้าอี้น่ะ
ไม้พาเลทมาทาสีดำนะ ประดับประดาด้วยดอกไม้สวยดิ
นั่งดีๆก็นั่งนี่กันนะ
จะนั่ง
นั่งระวังลูกระวัง มันมีตะปู โอ้โหเพลงนี่ก็ได้เลยนะ อากาศร้อนๆประมาณ40องศาขึ้น <coughs> แล้วก็มีเพลงแจ๊สเพลงบลูส์ มันเข้ากันจริงๆ <laughs> ตรงนี้นะครับเป็นที่ตรงกลางน้ำนะครับและมีดอกไม้ดอกหญ้า เป็นสะพานไม้ไผ่ข้ามไปแล้วก็จะมีป๋อมแป๋มกับอุ๋มอิ๋ม <laughs> นั่งอยู่ มองกล้องสิลูก ป๋อมแป๋มมองกล้อง ชูสองนิ้ว สองนิ้วสู้ๆ นี่ครับรอบๆข้าง อ๋อ ป๋อมแป๋มชอบไหมลูก
ชอบ
อุ๋มอิ๋มชอบไหม <laughs> แล้วก็โอ้โห สวยครับสวย ป๋อมแป๋มกับอุ๋มอิ๋มอยู่นี่ อยู่นี่ ชูสองนิ้วสิสู้สู้ สู้สู้ <laughs> ตรงนี้มันเหมือนซุ้มใช่ครับ พอละ แล้วก็สองสาวนั่งอยู่ตรงนี้เราไปดูกัน ระวังลูกระวังหอยเขาตก ป๋อมแป๋มมึงหมีมองกล้องด้วยลูก เย่เย่ ชอบเปล่า นี่นะครับกลางบึงเลย มีเรือลำเล็กๆด้วย สวย แล้วก็มีเสียงคนตัดหญ้าครับตัดตลอดคนจะมาเที่ยวก็มาตัดตลอด วันไหนก็ไม่มาตัดเนาะ คุณแม่ไมค์ก็บอกว่าตรงนี้แหละที่เป็น สถานที่ที่เขาถ่ายรูปแล้วก็ออกทางเพจนะครับ ดอกไม้สวยสวย นี่ป๋อมแป๋มมือหมีอยู่นี่นะฮะ ข้างหลังนี่เป็นผ้า ใครมาตากไว้เนี่ยไม่ยอมเก็บเลยเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ครับมันเป็นอุปกรณ์ประกอบพร็อพครับสวยงามนะครับสวยงามมาก ดูกัน หันหน้ามาทางนี้ลูกสองคน ป๋อมแป๋มอุ้มอิมหันหน้ามาทางนี้เย่เย่ เย่แปมเย่เลยเย่ด้วย โอ้โห ท่าทางดีใจแบบ ไม่เต็มใจว่าท่าจะร้อน
หน่อยก็ได้นะ
เดินไปตรงนู้นหน่อยลูกไปเดินไปตรงนู้นหน่อยเดินไปลูกเดินไป สวยดีสวยดี เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนั้นเลยแล้วก็
ไปถ่ายรูปมา แต่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนคู่กันเลยนะ
ห้ามเข้าไปเหยียบในทุ่งดอกไม้
ยืนอยู่ตรงนี้
เพราะดอกไม้นี่เขาพ่นสีไว้ นะเดี๋ยวพ่อถ่ายด้วยคนถ่ายด้วยถ่ายด้วย มองกล้องหน่อยสาวๆมองกล้องหน่อยป๋อมแปมกล้องอยู่นี่ลูก ป๋อมแปมกล้องอยู่นี่ เย่ เครื่องบินมาเครื่องบินมา และแล้วเราก็พบตำนานรักชู้รักเรือร่มนะครับ ชู้รักเรือล่ม ไม่ใช่ ตำนานไททานิกไม่ใช่นะครับเรือ ทำเป็นเรือใบธรรมดาครับ <laughs> แปว อ่ะ แจ็คกับโรสขึ้นไปที่ลูกแจ็คกับโรสขึ้นไป <laughs> สวยดี เอ๊ะสงสัยเขาจะมีเพลงเดียวเนี่ยฟังตั้งแต่มานี่กับเพลงนี้เพลงเดียวเนี่ย อ่ะไปเถอะไปไปไปร้อนละ ไปไปไป อ่ะ bye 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 มาหากล้องสิเนี่ย